ก็ก็เท่ากับว่า บี จี ก็อาจจะหยุดเส้นทางสี่แชมป์ของบุรีรัมย์ก็เป็นไปได้นะครับนิ่งไว้นิ่งไว้ <laughs> ทีนี้นะโค้ชคนใหม่ของท่าเรือเนี่ยก็กำลังหากันอยู่แหละนะครับแต่ว่าน่าจะใช่คนนี้แหละครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูผลจับสลากลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับก็ปรากฏว่ามีศึกยักษ์ชนยักษ์ครับคุณผู้ชมครับ บีจีปทุมนะครับแชมป์เก่านะฮะจับฉลากมาเจอกับบุรีรัมย์แชมป์เจ็ดสมัยนะครับโดยเกมนี้จะเล่นที่ช้างอารีนาบ้านของบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะแบบนัดเดียวจบรู้ผลเลยนะครับ เห็นแล้วก็ต้องร้องซีดเลยครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยปีนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับลุงเนวินเขาตั้งเป้าสี่แชมป์เลยนะฮะทั้งไทยลีกนะครับ เอฟ เอ คัพลีกคัพแล้วก็รวมไปถึงช้อปปี้คัพอีกหนึ่งรายการด้วยนะครับ โดยหลังจากที่ผลจับสลากออกมาเนี่ยผมเองก็ได้เข้าไปส่องคอมเมนต์ของแฟน บี จี นะครับซึ่งก็มีทั้งทำใจรอว่าจะตกรอบนะครับแล้วก็มีพวกที่แบบใจดีสู้เสือก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับให้กำลังใจทีมในการที่จะล้มบุรีรัมย์ให้ได้นั่นเองในเกมนี้นะครับซึ่งในคอมเมนต์เนี่ยมันก็มีแอดมินเพจ บี จี ก็มาปั่นกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับเป็น top comment เลยนะครับใครเข้าไปดูได้นะครับโดยเม้นบอกว่าไปกันต่อนะครับ <laughs> นึกว่าพี่บอลพาเที่ยวนะครับไม่ใช่นะ ซึ่งแฟนๆก็เข้าไปแซวบอกว่าไปไหนล่ะไปบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะฮะหรือว่าไปโดนยำเหรออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะโดนแซวไปมากกว่านี้นะครับก็มาย้ำอีกคอมเมนต์นึงบอกว่าไปแข่งครับนะครับแล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจนั่นเองนะครับนะ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยมันก็มีโพสต์แบบไม่กลัวด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะท้าชนเลยกับบุรีรัมย์นะครับ บอกว่าจะเป็นแชมป์ก็ต้องเจอได้ทุกทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางคอมเมนต์นะครับบางคนนะฮะก็มีทำใจล่วงหน้ารอไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาเม้นบอกว่าไม่รอดบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็แซวมือจับสลากนะครับก็คือโค้ชเบนซ์พีรพงศ์นะฮะโดยแฟนๆก็บอกว่าโหมือดีจัดเลยนะครับ <laughs> งานนี้จัดงานใหญ่ให้กับทีมนะครับด้วยการเจอ ด้วยการเจอบุรีรัมย์สมใจอยากนะครับนะฮะซึ่งตอนจับสลากขึ้นมาผลบอกว่าเป็นชื่อของบุรีรัมย์เนี่ยโค้ชเบนซ์ถึงกับร้องโอ้โหเลยนั่นเองนะครับนะเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยนะครับในการที่จะดวลกับบุรีรัมย์ในรอบ สิบหก ทีมลีกคัพนั่นเองนะครับซึ่งที่ทางคอมเมนต์ของแฟนๆ บี จี เองก็หลากหลายนะคุณผู้ชมแต่ก็อย่าลืมนะครับโปรแกรมเนี่ยมันไปเตะวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าน่าจะได้โค้ชแอนโทนีฮัสซันเนี่ยมาคุมทีมแล้วในช่วงเวลานั้นนะครับนะฮะ บี จี เองก็จะได้มีกุนซือใหญ่แล้วนะครับอาจจะปราบได้ก็ไม่แน่นะครับงานนี้นะครับนิ่งไว้นิ่งไว้แฟน บี จี นะผมบอกไว้ก่อนนะไม่แน่เหมือนกันนะก็การโคจรมาเจอกันแบบนี้นะครับก็ก็เท่ากับว่า บี จี ก็อาจจะหยุดเส้นทางสี่แชมป์ของบุรีรัมย์ก็เป็นไปได้นะครับนิ่งไว้นิ่งไว้ <laughs> นะก็รอติดตามแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะใครจะไปรู้นะครับคุณผู้ชมนะครับนะฮะส่วนคู่อื่นนะครับที่น่าสนใจในรอบสิบหกทีมก็มีชนะฮอนบินเจอกับทรูแบงคอกนะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ชลบุรีนะครับหรือการท่าเรือเนี่ยจะเจอกับขอนแก่นนะครับนะฮะก็รอติดตามดูนะครับสำหรับลีกคัพนะครับส่วนใครจะคอมเมนต์มาถามเมืองทองนี่ตกรอบไปแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเม้นแซวอะไรกันอีกนะครับแพ้เมืองตรังในรอบที่แล้วนั่นเองนะครับแบบช็อกเลยนั่นเองก็ไปก่อนเพื่อนเลยสำหรับเมืองทองถ้วยลีกคัพในปีนี้นะครับ อ่ะไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับไปกันที่การท่าเรือกันหน่อยนะฮะก็ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเลขที่สองเป็นต้นมานี่ยังไม่ชนะใครเลยนะตอนนี้อย่างที่แฟนฟุตบอลทราบกันดีนะครับว่ายังใช้โค้ชโชคนะครับคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนช่วงระยะหนึ่งนะครับโดยมีโค้ชเอ็กซ์นะฮะวัชพลนะครับอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยนะฮะยืนเป็นผู้ช่วยนะครับคู่กับทางโค้ชโชคไปนะครับเพื่อที่จะใช้ Pro License นะครับในการทำให้ถูกกฎของทางไทยลีกนั่นเองนะฮะก็อาจจะให้ทำทีมไปจนจบซีซั่นเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับการท่าเรือนะฮะทีนี้นะโค้ชคนใหม่ของท่าเรือเนี่ยก็กำลังหากันอยู่แหละนะครับแต่ว่าน่าจะใช่คนนี้แหละครับตามที่ผมได้รับรายงานมานะครับก็คือ มาโน่โพกิ้งนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเต็งจ๋าเลยนะครับเพราะอันเนื่องมาจากการตั้งโค้ชเอ็กซ์วัชพลเข้ามาเนี่ยนะครับที่มานั่งเป็นผู้ช่วยโค้ชเนี่ยก็ เขาเองก็เคยเป็นมือขวามาโน่นะครับรู้ใจรู้มือกันดีนั่นเองนะครับซึ่งก็มานั่งผู้ช่วยโค้ชก็เพื่อมาปูทางไว้ก่อนนะครับนะฮะอันนี้ตามที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับ โดยตอนนี้โค้ชมาโน่เนี่ยติดสัญญากับของอันฮานอยนะครับทีมเวียดนามนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับในรายการช้อปปี้คัพนั่นเองนะครับพาทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปเป็นทีมแรกเลยนะครับทีมจากเวียดนามทีมนี้นะครับโดยฝีมือของมาโน่นะครับซึ่งก็น่าจะให้มาโน่เนี่ยคุมจบภารกิจไปก่อนนะครับนะฮะท่าเรือก็รอได้นะครับเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับนะฮะแล้วก็มีแว่วๆมาว่าตอนนี้กำลังมีการคิดจะปฏิวัติทีมกันด้วยนะสำหรับการท่าเรือนะครับเพราะว่า ผลงานอย่างที่เราทราบกันว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะครับนะฮะทีแรกก็ดีอยู่หรอกแต่พอเวลาเข้าสู่กลางซีซั่นทีไรกราฟของทีมเนี่ยมันเริ่มผลงานดิ่งเรื่อยๆนะครับนะฮะซึ่งถ้าหากได้มาโน่เข้ามาทำทีมก็อาจจะมีการปฏิวัติไปในตัวด้วยเลยนะครับทีนี้ก็ต้องจับตาดูเรื่องของโค้ชแล้วก็การปฏิวัติทีมการเปลี่ยนแปลงทีมของการท่าเรือให้ดีต่อจากนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ